ครับผมก็ไปชมนะครับการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติประเภททีมชาย stage 3 ครับวันนี้ปั่นการเส้นทางจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยบ้านรักไทยระยะทาง 128.3 กิโลเมตรครับ ที่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนายสุชาติ ทีขสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในรายการ The Princess มหาจักรีสิรินธรครับ Men Tour of Thailand 2024 ครับและก็มอบโล่ขอบคุณแก่หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนโดยมีพลเอกเดชาเหมกระศรีประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนนะครับและนายกสมาคมจักรยานกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีซึ่งวันนี้ครับเป็นการแข่งขันสเตจที่ 3 เส้นทางเริ่มต้นจากบริเวณหน้าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยผ่านบ้านกวงไกลาดวังทองกกไม้แดงวัดน้ำปาดเข้าเส้นชัยหน้าโรงเรียนบ้านรักไทยร่มเกล้าอุปถัมภ์จังหวัดพิษณุโลกระยะทาง 128.30 กิโลเมตรครับ
การแข่งขันครั้งนี้ครับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจริญพระชนมายุ 69 พรรษาระหว่างวันที่ 1-10 เมษายนนี้นะครับมีผู้แข่งขัน 15 ทีมจาก 17 ประเทศเส้นทางการแข่งขันเริ่มต้นจากพิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์และเพชรบูรณ์ผ่านอุทยานประวัติศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมระยะทางรวมทั้งสิ้น 1,242 กิโลเมตรเศษครับ